กลับมาพบกับ Dragon Quest Tactics by NetNaruto ครับ วันนี้ฉลองตู้เทรี่กับบาบาร่ามาแล้วใช้แต้มของเหรียญ Dragon Quest 6แลกกันแล้วครับ เรามาดูระหว่างของพ่อมัน NetNaruto ของลูกคนกลางครับเจแปน และคนโตโตโน่เรามาดูดวง คนนี้ยังไม่เล่นนะครับ เด็กเกินไป เดี๋ยวรอโตก่อน มา เปิดกาชามากัน ตัวฟรีนะครับ ตัวนะครับ1 2 3วัดดวง3เครื่องครับ เปิดพร้อมกัน แต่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  โอ้ของผมสีฟ้ามีลุ้นนิดนึง
โอ้สีส้มไม่ใช่เหรอครับ
สีส้มครับ ของเจ๊แปนสีฟ้าครับ1 2 3วิ่งวิ่ มีลุงโหลดไหมมีไหมมีอันสุดท้ายครับ
โอ้
สองคนนั้นทำไมรีบข้ามจังเลยครับ
เพราะมันไม่ได้โอ้จะนาตัว
คนอย่าเพิ่งกดเลยนะเครื่องอื่นอย่าเพิ่งครับ ผมรู้มาสุดท้ายครับ สักพัก เดี๋ยว เทอรี่ครับผมจะบอกว่าผมไม่ค่อยหวังเลย ส่วนใหญ่มันจะหลุด rate แต่ถ้าหลุดเนี่ยขอเมตันดากอนได้โปรด
มีสีเยอะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ วิ่งน้องนกลุงช็อกซีนีมาเอฟเฟกต์เฮือ
ครับดีครับ
อ่ะครับมาเราเปิดตู้ต่อครับ
บาบา
กดถอยหลังครับถอยหลังครับเราจะไปเปิดตู้บาบาร่ากัน เขาเรียกมาเอสให้ดีใจแล้วจากไปครับแต่ผมไม่ซีเรียสเทอรี่เลยผมมีกิวเม่แล้ว ไม่ซีเรียส ซีเรียสบาบาร่าครับจะเอาไว้ลงอีเวนต์ครับ มาตัวฟรีกันตัว
โอ้นี่คือครับใจเย็น
ตัวฟรีครับ บาบาร่า one two three อ่ะครับโอ้โหผมใช้ดวงหมดแล้วจากเมื่อกี้ได้ลุง เฮือของโตโน่ขวาต้นมีลุ้นครับสีต้ม
พอ
เอ้าของเจแปนมีลุ้นกว่าครับวิ่ง เฮือตามเครื่อง
เปลี่ยนไปหนึ่งแล้วพอแล้ว
ทำใจครับ เนาในอย่าเพิ่ง
ทำไมไม่ลุ้งเหรอ
มาครับของโตโน่จะลุ้นครับลุ้นแบบเผื่อ หน้าตู้ก็ไม่ออกเลยนะครับเนี่ย
น้องไม่เคยหรอก ไม่เปลี่ยน
สักพักหน้าตู้ น้องแมลง
เปลี่ยนหน้าตู้เลยได้หน้าตู้ไปแล้วครับ
ไหนครับ
เอ้ย
เฮ้ยเปลี่ยน
ทอง
สักพักบาบาร่า
ทองทอง
จบข่าวในพระสำนักไว้ชมกันใหม่ในคลิปต่อไป